สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ Freestyle Channel Family ค่ะ ยังอยู่กับรายการป้ายาพาเพลินค่ะ มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วค่ะ เป็นยาวๆแบบนี้อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอาจิ ได้ชิ้นไหนมาค่ะ จากที่นี่เลยค่ะ Lazada ค่ะ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูค่ะว่าชิ้นนี้มาจากไหนและเป็นผลิตภัณฑ์อะไรค่ะ สั่งมาตามช่วงที่ <laughs> เกิดแต่ละอย่างเนาะ เดี๋ยวมาบอกกันว่าทำไมถึงสั่งอันนี้มา <laughs> ชิ้นนี้ค่ะ ทุกคนคงเห็นแล้วเนาะ จะเอาออกมาดีไหม นี่เขาเขียนบอกไว้ด้วยเลย ไม้ตียุงไฟแรงแบตลิเธียมค่ะ ก็คืออยู่ในช่วงนี้ ที่บอกว่าทำไมถึงซื้อมาก็เพราะว่าชิ้นนี้ค่ะ ไว้สำหรับตียุงเนาะอย่างที่บอกไปว่าเป็นไม้ตียุง ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ยุงเยอะมากๆเลยค่ะและที่สำคัญอาจิเป็นคนแพ้ยุง <laughs> อาจิเลยได้ซื้อชิ้นนี้มาค่ะ ถึงแม้ว่าที่บ้านจะมีเยอะแล้วก็ตามนะคะ ก็ยัง ตัดสินใจซื้อชิ้นนี้มาเพราะว่าถูกมากๆเลยค่ะและดีด้วย ราคาเพียง 156 บาทค่ะ ทำไมถึงได้ในราคานี้มา ก็ได้คูปองส่วนลดจากทางร้านด้วย แล้วก็ได้ส่วนลดค่าส่งด้วยค่ะ ทำตามเงื่อนไขของทาง Lazada นะคะ ก็จะได้ตาม ส่วนลดแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นของ Telecorsa ค่ะ ไม้ตียุงไฟแรงค่ะ ตัวนี้สามารถชาร์จผ่านสาย USB ได้เลย ตัวนี้เขายังเขียนบอกอีกค่ะว่าชาร์จไฟแค่ 3 ชั่วโมง ใช้งานได้ถึง 30 วันเลยค่ะ และที่สำคัญตรงนี้ค่ะ ช่วงที่เป็นตัวไฟด้านในตรงนี้ค่ะ เขาทำมาดีมากๆเลยแล้วหนาด้วย รูปทรงสวยค่ะ เวลาเราทำการเก็บ ใช้งาน เราสามารถรูดซิปค่ะ เปิดเข้าเปิดออกแบบนี้ได้เลย แนะนำด้วยนะคะว่า ผู้ปกครองท่านใดที่มีน้องๆที่บ้านค่ะ แนะนำเลยค่ะว่าให้ห่างมือน้องๆกันด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีน้องเกิดอาจ กดปุ่มกดอะไรบางทีถึงแม้จะเป็นกระแสไฟฟ้าที่ไม่แรงมาก แต่ก็ทำการช็อตได้เหมือนกันค่ะ อาจจะทำให้เกิดการตกใจด้วยเนาะ อันนี้ก็คือเขาทำแปะมาดีมากๆเลย เพื่อที่ไม่ให้ช็อต เวลาขนส่ง ไม่ให้ทำตัวขดลวดตรงนี้ พังเนาะนี่เขาทำมาแบบนี้สวยมากๆเลยอะ นี่ค่ะ เห็นไหม เวลา กดแล้วจะมีไฟแบบนี้ ตัวหัวสายชาร์จก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ แกะเลยดีกว่า เพราะยังไงอาจิก็ต้องได้ใช้อยู่แล้ว อาจิซื้อมาไว้ 3-4 อันแล้วค่ะ ก็เลยอยากมาแนะนำให้กับพี่ๆด้วย นี่ค่ะ จะเป็นสายมาให้เสียบชาร์จในตัวไม้ตียุงนี้ด้วย นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะมีคำเตือนบอก มีกระแส มีการใช้ คำเตือนก็เก็บให้พ้นมือเด็ก ขณะชาร์จแบตเตอรี่ต้องวางให้ห่างจากสิ่งที่ติดไฟได้ง่าย และห้ามใช้ใกล้วัตถุไวไฟค่ะ ตัวนี้กระแสแรงมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวหัวชาร์จตรงนี้ค่ะ ก็เสียบชาร์จ ก็จะเป็นหัวต่อ2หัวแบบนี้ค่ะ ด้านหนึ่งเป็น USB อีกด้านหนึ่งเป็นตัวน่าจะเป็น Type A ไหม นี่ค่ะ เสียบเข้าไปแบบนี้เลย ก็เสียบกับตัว USB ต่อปลั๊กที่มีหัว USB ก็ได้ค่ะ เสียบไว้ได้เลย น่าใช้มากเลยค่ะ ฆ่ายุงได้ในพริบตา ชาร์จไฟครั้งเดียวใช้ได้ยาวนานถึง 30 วัน อยากมียุงสักตัวมากเลย ตอนนี้ เราจะไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าไม่มียุง <laughs> จะบอกว่าเป็นไม้เทนนิสก็ได้ค่ะ ตีไปแบบนี้เลย โอเคค่ะ แล้วก็นี่คือไม้ตียุงค่ะของ Telecorsa ค่ะ เป็นยี่ห้อยากี้ น่าจะเป็นยี่ห้อยากี้ค่ะ นี่จากร้านนี้เลยค่ะ MHF Thailand ค่ะ แล้วก็สั่งมาจากในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ Lazada ค่ะ ราคาเพียง 156 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจส่งผลิตภัณฑ์มาให้อาจิได้ทำการรีวิว สามารถส่งมาได้เลยนะคะ ติดต่อไปที่เพจของอาจิได้เลยค่ะ อาจิ New Car Family ค่ะ ถ้าต้องการให้อาจิรีวิวสินค้าให้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิด้วยค่ะ พบกับรายการป้ายยาพาเพลินใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ